สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาเปิดในส่วนของกล่องนะครับบลูปรินแล้วกันนะครับ เดี๋ยว วิธีได้มานะครับแล้วก็วิธีเปิดเอาอะไรไปแลกบ้างเดี๋ยว มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็โอเคตอนนี้ช่วงนี้ก็ปลดสมุดนะครับพวกอุปกรณ์ headwear เยอะนะเดี๋ยวไปแลกของกันนะครับบัตรกาชาตีบวกสิบสองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ อ่าให้เรากดใช้งานครับนี่ครับ อ่าตรง hot นะครับนี่ครับมันจะเป็นกล่องสีเหลืองนะครับ Myst Case หมวกรุ่นอดีตเลือกเองเดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็สิ่งที่ต้องมีก็คือ Spicy Popcorn นะครับ อ่าสีแดงนะห้าอันนะครับแล้วก็ อ่า Butter Popcorn อีกห้าอันนะครับ ก็ให้ทุกคนไปหาวัตถุดิบมานะครับ หลังจากที่หาครบแล้วก็กดได้เลยเลยนะครับ ก็วิธีการหาวัตถุดิบก็อธิบายไปแล้วนะครับ เราก็ผสมมาให้ได้ butter ห้า spicy ห้านะครับ แล้วเราก็กดแลกได้เลยนะครับ ส่วนเมล็ดนี่ก็ข้าวโพดสิบเม็ดสิบเมล็ดนะครับผมมีสิบสองพอดีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามากดสักอันหนึ่งอันแล้วกันมาแลกได้สองอันนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับในส่วนของ Myst Case ครับไอเรามาเปิดใช้งานกันดูว่ามันมีบูปินอะไรบ้างนะครับ ก็กดใช้งานได้เลย ก็ตามเอกสารก็ มีประมาณห้าอันอ่ะโอเคจริงด้วย ก็มีปีกขนนกนะครับอันนี้ stat บวกหนึ่งนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายต่อธาตุ plant บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไหนลองกดลูกตาดูครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ อืมไอปีกขนนกนี่คุ้นๆนะเหมือนตุรกีเนี่ยเคยเห็นอยู่ต่อมาเป็นอ่าแอมนอสบัคบูปินนะครับอันนี้อะไรใส่ลบสอง เอช พี ลบสองร้อยแต่ว่า move speed ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องแลกนะครับอันนี้ ส่วนหลังนะครับ ต่อมาผมก็เป็น เอ็น พี ซี Regress เอ็น พี ซี เสียใจนะครับเมื่อค่าเป้าหมายมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอ ที เค บวกสิบ Movement Speed บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วินาทีสูงสุด สิบ ครั้ง โอ้โห ดูเหมือนนี้จะดีนะฮะ นี่ครับฝากคู่มือก็ได้ เอ็ม เอ ที เค ด้วยกับ เอช พี สามสิบ นะครับ คือช่วงนี้แนะนำให้ทุกคนครับไปปลดสมุดกันเยอะๆนะไอ้พวก headwear อุปกรณ์สวมใส่นะครับ แล้วก็ไปรับของได้นะครับเป็น บัตรตีบวกสิบสองนะครับตอนนี้ผมกำลังทำอยู่นะผมเหลืออันเดียวนะครับ อืมชีวิตของปลาเค็ม อันนี้จะเป็นส่วนหลังนะครับ อืมก็โอเคนะเนี่ยพูดถึงอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองแลกมาดูสักอันนี้เป็น Strawberry Custom Candy นะครับอันนี้เอาไว้แลกของนะครับอ่ะเดี๋ยวผม เอามาสักอันนึงแล้วกันอันนี้ก็ได้นะ ราคาแพงสุดอันนี้ขายไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ถูกสุดนะครับ ไอผมเลือกไอที่เป็นหลังปลาแล้วกันนะฮะเห็นราคามันแพงดีก็หลักๆก็กดมาก็มาฝากสมุดนะครับไม่ได้ใช้งานอะไรมากนะ ก็มันเป็นของฟรีนะครับกิจกรรมนะครับผม อ่ะจัดมาเลยดีกว่านะฮะ ปึ้งเรียบร้อยชีวิตปลาเค็มนะครับ <laughs> อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share นะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผมซิลเกมสวัสดีครับ